เปิดไฟได้หมดนะครับผมวับวับแวบแวบนะครับไม่ได้ว่าขายจะโดนนะครับเครื่องปั่นไฟเราก็มีด้วยนะครับผมนี่แคปนะครับยังวางได้แบบพื้นที่เหลือๆเลยนะครับตอนเดียวนี้บอกสบายๆนะครับถังน้ำสามร้อยลิตรที่มียังครับผมอ่าที่นี่มีขาย เอาเครื่องปั่นไฟสี่สูบแบบวางถังน้ำไปอีกหนึ่งเครื่องนะครับเป็นเครื่องโควต้าโซนไดยี่สิบสอง เค วี เอ นะครับผม มีอะไรก็มาแลกกันได้เลยนะครับอย่างนี้เอาลำทียี่สิบรุ่นเก่ามาแลกเอาเครื่องปั่นไฟตัวนี้ไปใช้งานนะครับพอดีพี่เขาออกลำใหม่เป็นลำอะไรนะ ยี่สิบห้านะครับผมเอาไปใช้เหลือๆเลยนะครับผมตัวนี้อ่า ตัวนี้เสียบสองสายบอกว่าไฟยังเหลืออยู่เลยนะครับอ้าว นี่นะจ๊ะ แล้วก็ตัวนี้เนาะมีอันนี้พี่ก็เอานี้เข้าหัวเก๋งใช่ไหมครับผมแล้วก็สตาร์ทได้เลยเนาะครับผมนี่ก็ อ่ามือก็ได้เลยนะครับเร่งให้ได้อยู่ที่ห้าสิบเอ็ดเฮิร์ตซ์นะครับผม นะฮะ นี่เนาะ โอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับ เพราะว่าการที่เราทำให้มันเดินรอบช้าก่อนก่อนที่เราจะเร่งรอบขึ้นเองเราอยากให้น้ำมันเครื่องมันฉีดเข้าห้องเครื่องนะครับผมเดี๋ยววางเข้าหัวเก๋งรถที่เอาไปใช้งานเป็นรถลายสี่ประตูหรือว่าแคบ
ตอนเดียว
ตอนเดียวนะครับผมอ่าได้เลยแต่แล้วลากไปแล้วบิดได้เลยนะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าสำหรับรถอ่าตอนเดียวเฮ้ยอันนี้แคบนะครับยังวางได้แบบพื้นที่เหลือๆเลยนะครับตอนเดียวนี้บอกสบายๆนะครับแต่ตอนเดียวมีปัญหาเวลาชาร์จแบตเลอะเทอะ
เอาไป
ไม่เหมือนแคบแคบมันลากสายเข้าไปข้างหน้าห้องโดยสารได้เนาะอ่าตอนนี้ก็อยากได้อะไรก็เข้ามากันได้ทุกวันเลยนะครับที่ศูนย์รวมโดรนของเฮียเบิ้ลบินโดรนนะครับผมเครื่องปั่นไฟตัวนี้นะครับอยากได้เครื่องปั่นไฟสามสูบสี่สูบได้เลยนะครับตัวนี้ก็เป็นเครื่องของอ่า หนึ่งจุดเก้า ก็มีนะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับผมตอนนี้วางอินตรงอินเตอร์ให้แบบสวยหรูกันเลยนะครับอยากได้ หนึ่งจุดเก้า แบบไหนได้เลยนะจ๊ะตัวนี้นะครับผมไฟออกสวยๆกันเลยนะครับอ่านี่นะจ๊ะสวยงามกันเลยนะครับผมสำหรับ เครื่องปั่นไฟของเรานะครับผมเนาะอ่า มาจะเป็นของ ตัวนี้นะครับผมก็เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เหมือนกันนะครับผมแต่วางกันคนละสูตรนะครับตัวนี้ แมปให้เสร็จสับเรียบร้อยหมดเลยนะครับหรือว่าจะเป็นแบบกุญแจรีโมทสตาร์ทเครื่องได้ก็มีอีกนะครับผมเนาะอ่าอย่างนี้ก็สามารถสตาร์ทเครื่องได้ด้วยกุญแจรีโมทนะครับผม อ่านะครับ ระดับเครื่องอันนี้เปิดไฟได้หมดนะครับผมวับวับแวบแวบนะครับ ดับเครื่อง อ่าได้เหมือนกันนะครับผมตัวนี้ก็สวยหรูกันเลยนะครับเป็นไงครับอันนี้เดี๋ยวไปดูเครื่องปั่นไฟเรามีหลายรุ่นหลายไซส์กันเลยนะครับจะเป็นเอามาใช้กระโดนได้ทุนทุกรุ่นเลยนะครับของอ่าโลเวลอย่างนี้ก็มีนะครับรับประกันถึงสองปีเลยนะครับเครื่องปั่นไฟสูบเดียวมีเยอะแยะเลยนะครับจะเป็นเครื่องเบนซินดีเซลอะไรอยากจะได้กับโดรนรุ่นไหนได้ทั้งนั้นเลยนะครับผมอะไหล่โดรนเรามีกันครบทุกชนิดเลยนะครับผมอ่าไม่ได้ว่าขายโดรนนะครับเครื่องปั่นไฟเราก็มีด้วยนะครับผมเห็นไหมอันนี้สมมติเข้าหน้ารถพี่เรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะอยู่สไตล์นี้เนาะครับผม เนี่ยเอามือล้วงสตาร์ทได้เลยนะครับผมถังน้ำสามร้อยลิตรพี่มียังครับผม อ่าที่นี่มีขาย <laughs> อันนี้เนาะ ถ้าเป็นรถโคกรถคอกพี่ก็ได้เนาะอันนี้ สตาร์ทได้อยู่นะอ๋อ นะครับอันนี้ก็ให้น้ำมันเครื่องมัน run เข้าห้องเครื่องก่อนแป๊บหนึ่งเนาะแล้วพี่ค่อยดึงขึ้นนะครับผม แค่นั้นเอง ได้เลยนะครับ นะฮะ โอเคครับโชคดีขอบคุณมากครับผมเอาอะไรมาฝากได้อีกนะครับผมยี่ห้าอยาก turn เป็นห้าสิบก็ได้นะ เรายังไม่ได้บินเลย โอเคครับขอบคุณมากนะครับผมวันนี้ก็มาแนะนำ item ในร้านนะครับว่าไม่ได้มีแค่โดรนอย่างเดียวนะครับก็จะมีส่วนประกอบที่ว่าใช้กระโดนทุกชนิดเลยนะครับผมใครสนใจเรื่องโดรนเกษตรนะครับผมอยากรู้เรื่องโดรนเกษตรโทรมาขอคำแนะนำได้ตลอดเลยนะครับผมอ่าไม่ได้มีแค่เงินสดอย่างเดียวนะครับเงินผ่อนก็มีนะครับผมจัดให้ตามคำขอยื่นข้อเสนอมาครับผมสนองให้ทุกข้อเสนอเลยนะครับผมอยากได้แบบไหนได้ทั้งนั้นเลยนะครับผมโทรมานะครับผมแล้วก็ฝากกดมีอะไรกดก็กดไปให้หมดเลยนะครับอยากกดอะไรกดเลยนะครับผมอ่าขอบคุณมากครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามคอนเทนต์ และโปรโมชั่นดีๆ ได้ที่ Facebook เฮียเบิ้ลโดรนเกษตร เพจ Facebook โดรนพ่นยาโดรนเกษตรประเทศไทย โดยเฮียเบิ้ลบินโดรน ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ แปด แปด หก หก แปด YouTube เฮียเบิ้ลบินโดรน และ TikTok เฮียเบิ้ลบินโดรนกันด้วยนะคะ